สำหรับปัญญาจะว่าความจะบริสุทธิ์ได้เพราะปัญญาเนี่ยเป็นอย่างไร ปัญญายะปริสุทธิสติ จิตหรือว่าเราจะไปทำให้ความบริสุทธิ์ได้เพราะปัญญาเนี่ยเป็นเพราะอะไร ไม่ใช่ปัญญาบริสุทธิ์นะใจที่รู้เห็นนั้นบริสุทธิ์ต่างหากเรา นั่นถึงเมื่อปัญญามีความชัดเจนอยู่ อะไรมันผ่านเข้ามาก็ดีใจเราก็รู้อยู่มันเกิดความชัดเจนมากขึ้นเลยหายสงสัยไปได้ง่ายๆนี่เราทำงานทางจิตใจมันทำด้วยความสว่าง ด้วยความชัดเจนด้วยปัญญางานนั้นจะสำเร็จได้ง่าย การภาวนาปัญหาต่างๆที่ใจเรามีอยู่มันแก้ปัญหาได้ง่ายๆถ้าแก้ปัญหาในความสว่างของปัญญามันไม่ยากปัญหาตัวนั้นมันแก้ได้ง่าย ส่วนมากเราแก้ปัญหาทุกวันเนี่ยมันแก้ด้วยความมืด ตัวเองปัญญาไม่มีอะไรเลยมืดตื้อทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งนอน ปัญญาไม่มีแต่จะแก้ปัญหาแก้ไม่ได้ ต้องไปหาครูอาจารย์ที่แก้ช่วยแก้ให้อันนั้นเป็นยังไงหลวงพ่ออันนี้เป็นยังไงหลวงพ่อถามนี่นั่นแหละ ถึงท่านจะบอกให้แล้วก็ยังสงสัยลังเลอยู่ละปัญหาตัวนั้นเพราะเราไม่มีความสว่างเฉพาะตัว ขณะการแก้ปัญหาต้องสร้างปัญญาขึ้นมาให้เป็นความสว่างเฉพาะตัว ใจเราสว่างอย่างเดียวเท่านั้นเองถึงแก้ปัญหาได้